สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งสวนนะครับ สวนเกษตรผสมผสานคือกัน แต่ว่าก็สิบ่มีมีผักหลายคืออยู่นานะครับสิเน้นเรื่อง ผลไม้นะครับ ครับเราก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่ามีอิหยังแหน่ เช้ามื้อนี้ก็ลม ดีนะครับ มีลมอากาศหนาวเย็น ครับก็สิมี ต้นกล้วย ต้นกล้วยรอบนี้ก็เริ่ม บางลงแล้วนะครับ เพราะว่าตัดไปนำ สิบ่ค่อยเห็นหมากหลายคือช่วงคลิปวิดีโอก่อน ครับมีกล้วย ส่วนมากมีแต่กล้วยน้ำว้านะครับ ครับนี่ก็เป็นกล้วยอีกกล้วยอีตอ ครับมีกกมะพร้าวน้ำหอมนำ ครับ มีกกไม้หลายชนิดครับ น้ำว้าคือกัน ช่วงนี้ก็ ฮอดหน้าแล้งแล้วนะครับ หน้าหนาวนี่ก็ดินแห้งเบิดล่ะ จักหน่อยก็หน้าแล้ง ครับเรือนผมก็สิเป็นประมาณนี้ มีต้นไม้หลายครับ มีแต่ผมปลูกไว้ มีหัวสิงไค แล้วก็แก้วมังกร แล้วก็ทองอุไรครับ ดอกเหลืองๆนั่นล่ะ ครับหั้นก็แก้วมังกรอีก เบิ่งทางเหนือก่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่ทางเหนือ แล้วก็มีบักม่วงหาวบักนาวโห่คือเก่า มาเบิ่งความแตกต่างของผักครับบัดนี้พี่น้อง รอบก่อนน่ะผักบ่ทันใหญ่นะครับ ครับ รอบนี้ผักใหญ่เบิดแล้วครับพี่น้องเบิ่ง ผักหอมบัวผักอิหยังใหญ่เบิดแล้วผักชี ครับเบิ่งใหญ่เบิดแล้ว เอาไปใส่ลาบใส่ก้อยใส่แกงหมู่นั้นได้เบิด ทอดไข่หมู่นี้ ดอกเข็ม แล้วก็ต้น ต้นเอพิคอตนะครับ ต้นไหนแต่ว่า ตอเอพิคอตตอมันใหญ่กว่าต้นมันล่ะ ครับมีดอกเข็ม ครับแล้วก็สิเป็นต้นบักแอปเปิลนะครับ อยู่บ้านก็สิบ่หลายส่ำอยู่นาดอกพี่น้อง ครับต้นบักแอปเปิลแล้วก็มีต้นกล้าเสาวรส แล้วก็แบล็คเบอร์รี่คือเก่า ครับมาเบิ่งด้านหลัง นี่ก็กล้วยกำลังสิถอกเด้อครับพี่น้อง กล้วยกำลังสิถอก ต้นนี้ก็ถอกแล้วล่ะ ก็มีหลาย หวีนะครับ นี่ก็ต้นบักส้มผู้ ผมเพิ่งตัดปีออกไปเมื่อวานนะครับ ผมตัด เก้อ เก้อหันมานี่ มาบักเก้อนะครับเบิ่ง นี่ก็สิเป็นกล้วยที่ปลูก วางก่อนสิเบิดฝนน่ะมันก็เลยบ่งามนะครับ มันเริ่มบ่งามละ ชมพู่กำลังออกดอกนะครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งกำลังออกดอก ครับนี่ก็สิเป็นกระสวนเกษตร ที่ผมปลูกไว้ เฮาก็สิมาเบิ่ง บักทุเรียนกันเลยนะครับ หันก็สิเป็นต้นบักส้มโอคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ส้มโอทับทิมสยาม เอาก็มาเบิ่งต้นบักทุเรียนกันเลยนะครับ ว่ามันใหญ่ส่ำใดนี่นะครับต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้ ก็ใหญ่แน่ล่ะ นะครับ แล้วก็มีแก้วมังกร เฮาก็มาเบิ่งฝั่งทางนี้กันเลยนะครับ อ้อมมาทางตะเวนตก ครับมีสวน มะแก้วมังกรครับ แล้วก็มักแอปเปิล ครับเบิ่งบักแอปเปิล ต้นอาจสิบ่งามคืออยู่นาดอก ครับหลายอย่าง ดอกเข็ม แล้วก็มาหมากมันนะครับนี่ หน่วยบ่หลายคือหน้าฝนดอก บักสีดา แล้วก็มะเงาะ ครับบักเงาะ ปกเงาเก็บความชื้นไว้นะครับนี่เอาเฟืองมาปกเงาแล้วก็อินทผลัมครับ หั่นนะ มาเบิ่งด้านนี้นะครับ ก็สิมีส้มโอคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง กำลังออกหน่วย รอบใหม่นะครับมันออกหน่วยเบิดปีว่าแต่ใหญ่ได้ซ้ำหนึ่งกะโลนนะครับบ่ได้กินหน่วยใหญ่เพราะเทื่อ ครับก็มาเบิ่ง นี่ก็เป็น ผู้นะครับ ผู้ของแม่ยาย แล้วก็มีต้นกล้าของหันนี่บ่ค่อยได้รดนะครับมันก็เลยบ่งามต้นกล้าของ กระทกโลก ครับเห็นได้ว่าดินข้างๆแถวนี้สิมีแต่หัวสิงไคนะครับ ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด นี่ก็สิเป็นบักละมุดครับพี่น้อง หน่วยมันก็สิก็สิบ่หลายคืออยู่นาดอกอยู่ในบ้านก็มีแค่สองต้นครับ ต้นบักละมุด แล้วก็บักซีดา นี่ต้นกล้วยไข่ครับแล้วก็กล้วย กล้วยนาค ครับเบิ่งต้นมันจะเป็นแหล่ๆ แล้วก็มีกกบักหูดต้นหนึ่งอยู่หั่นนะ ครับนี่ก็ ชมพู่กำลังออกดอกนะครับเบิ่งพี่น้องดอกบักชมพู่ ออกดอกเต็มต้นแล้ว สวนกล้วยผมนะครับก็สิใหญ่เติบอยู่ ครับนี่ก็กล้วยน้ำว้าเตี้ย แล้วก็มะม่วงมันน้องแซง มะม่วงจักรพรรดิแล้วก็มะม่วงฟ้าลั่น มาเบิ่งกกบักละมุดอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ออกหน่วยดีดีนะครับพี่น้องต้นน้อยๆนี่ ครับเบิ่ง หน่วยบักละมุดนะครับ พี่น้องบางคนบ่ฮู้เลยเด้นี่ว่าบักละมุดคืออิหยังนะครับ เพราะว่าเขาบ่เคยเห็น ครับเราก็สิมาเบิ่ง บักม่วงเขียวใหญ่นะครับตอนนี้กำลังออก ออกดอก หันบักม่วงแรดครับ นี่บักม่วงเขียวใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นที่สองต้นนี้ปลูกได้หกปีนะครับนี่ปีที่หกกำลังออกดอกนี่ ครับบักม่วงเขียวใหญ่ ต้นใหญ่ครับ แล้วก็ฟ้าลั่น มีแต่ผมซื้อมาปลูกเบิดนะครับ ซื้อมาใหม่ๆ ทางนั้นนะเขาก็บ่สนับสนุนให้ปลูก เขาว่ามันรกนะครับ นี่ก็แรด แรดหันกับชมพู่อีกผมปลูกไว้หลายครับ ครับนี่ก็ เขียวเสวยนะครับม่วงมันเขียวเสวยมันออกดอกแล้วพี่น้องแต่ว่าจักมันสิจับหรือบ่นี่ล่ะปัญหามัน ครับนี่มันออกดอกล่ะ แต่ว่าจักมันมันสิจับหรือบ่ผมบ่มั่นใจ แล้วก็บักม่วงฟ้าลั่นอีกต้นหนึ่ง ครับ เราก็ไปเบิ่งสวนใต้กันเลยเนาะ สวนใต้ โอ้เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งกกบักม่วงโอ้กกบักกล้วยอีกต้นหนึ่งก่อนพี่น้อง กล้วยอีกต้นหนึ่งก็ บ่ทันสุกอยู่อันนี้กล้วยตีบหรอกนี่ กล้วยต้นเก่าหั่นล่ะบ่ทันสุกอยู่ ครับบ่ทันสุกอยู่ แต่ว่าหน่วยใหญ่เติบแล้วล่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่เติบแล้ว เราก็จะไปเบิ่งสวนไต่กันเลยเนาะ ไปเบิ่งอยู่ทางใต้มันจั่งจะหลาย เจ้าสิไปไส อันนี้ก็บ่แม่นสวนผมนะครับ สวน สวนแม่เต่าบ่แม่นสวนผมโอ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งสวนเพิ่นนำก่อนมีคือผักคืองามแท้
เออครับ
มีบักนาวสามต้นแล้วก็ ต้นมะกอนะครับเกาลัดต้นหนึ่ง ครับเบิ่งมีบักนาวแต่ว่าก็บ่สู้บักนาวแม่ผมหรอกต้นเดียวบักใหญ่ อู้ยผักเพิ่นบ่แม่นสวนผมหรอกครับนี่ สวนผมอยู่ใต้ไปอีกป๊าดพี่น้องเบิ่ง ผักกาดขาว แล้วก็ผักชีอันนี้ต้นอิหยังนี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียว ครับกระเจี๊ยบเขียว ป๊าดเบิ่งพี่น้อง ผักเพิ่น ผักกาดขาวแล้วก็ผักชีป้อม แต่ว่ากับสวนเพิ่นที่ดินเพิ่นบ่มัก ปลูกหลายคือแม่ผมนะครับแม่ผมเพิ่นปลูกขาย เบิ่งมีผักอันนั้นนำใส่ลาบนี่ ผักสะระแหน่นะครับผักอีโป้ มาไปเบิ่งสวนใต้ของผมเนาะ อุ้ยดอก ดอกงอนไก่มีสองสี มีดอกงอนไก่สองสี อีหยังคือได้ฟิงไฟผู้เดียว คือได้ฟิงไฟผู้เดียว
จะมาหาเอาข่อยเด้อ
เอาอีหยัง
เลี้ยงไฟ
อีหยังไผจะได้เอา <laughs> ครับมาเบิ่งกกกล้วยที่ถอกใหม่ มีแต่เครือใหญ่ๆ อันนี้มะม่วงคือกันมะม่วงของผม กล้วยถอกใหม่นะครับเข้าไปเบิ่ง ครับนี่เบิ่ง เครือบักใหญ่หนึ่ง กล้วยน้ำว้า อันนี้ก็กล้วยตีบ มีแต่เครือสูงๆนะครับอยู่นี่ เครือสูงๆใหญ่ๆเลย นี่มีแต่ผมปลูกเองเบิดเนี่ยนี่ทางใต้นี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่อีกครับ เครือบักใหญ่ ถ้ามาเบิ่งอีกเครือหนึ่งนี่ เบิ่งอู้ยเครือบักใหญ่หนึ่ง แม่นเบิดหันกล้วยตีบ อันนี้กล้วยน้ำว้า หลายแฮง อันนี้บักม่วงสามฤดูลืมบอก ม่วงสามฤดูมีเจ้าของแล้วนะครับ นี่เบิ่งติเจ้าของเขาตัวแดงๆนี่ มดแดงส้มเป็นเจ้าของต้นเขา ครับมึง แก้วมังกรอีกผมปลูกไว้ตรงนี้นำ อันนี้เป็นบ้านผีสิงนะครับพี่น้อง บ่มีคนอยู่ <laughs> กลายเป็นบ้านผีสิง นี่ล่ะบรรยากาศ บรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ของอีสาน ต้นมะพร้าวเขาอยู่สูงสูง ไผสิกินได้ ครับเบิ่งบรรยากาศบ้านๆของหมู่บ้านผมมีต้นไม้ยังหลายอยู่นะครับ เป็นหมู่บ้านที่ติดห้วย จังว่ามีต้นไม้หลายนะครับ มีต้นยางต้น หยังนะครับ มีหลาย ครับเบิ่งพี่น้อง ครับมีต้นยางใหญ่ มันนี่ก็เป็นสวนผมครับ นี่สวนผม มีอันนี้หลายอยู่ หันกับสวนเขาเจ้าอีกนะครับ ปลูกผักคือกัน ทางพุ่น โอ้ ดอกบานชื่นครับ งามดีตัว ดอกบานชื่น ผมมักดอกไม้อยู่นะครับ เบิ่ง งามงาม
เอ้า
<laughs> ถ่ายทำ
ออกกำลังกายมาเด้อเกียงปวดอยู่เลยโต
บ่กล้าไปออกย้านอันนั้นโควิด
โอ้ย แม่นบ่เนาะ
ครับเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ที่ติดตามนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ บ๊ายบาย